ลูกค้า requirement บอกว่าต้องการทำระบบลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ หรือว่าล็อกอินนั่นเองนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่า ตำแหน่งที่อยู่ของลูกค้าต้องอยู่อำเภอเดียวกัน สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาส่องโจทย์สอนเขียนแอปพลิเคชันกับมาสเตอร์อึ่งตัวต่อตัวตัวต่อทีมวันนี้นะครับ ลูกค้า requirement บอกว่าต้องการทำระบบลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ หรือว่าล็อกอินนั่นเองนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่า ตำแหน่งที่อยู่ของลูกค้าต้องอยู่อำเภอเดียวกัน กับนะครับ สิ่งที่เขาต้องการที่จะสมัครก็คือพูดง่ายคือเขาต้องการทำแอปเหมือนกับลงทะเบียนของข้าราชการบางหน่วยครับ เสร็จแล้วนะครับลูกค้าตัวที่เป็นคนที่เป็นข้าราชการจะต้องทำการลงทะเบียนโดยตำแหน่งของมือถือจะต้องอยู่ตรงใกล้ๆกับตัวออฟฟิศของหน่วยงานนี้นะครับ สิ่งแรกครับ เราทำการนะครับสร้างตัว API ตัวหนึ่งครับที่ทำการ dropdown แล้วก็ทำการเลือกตัวที่เป็นตำบลอำเภอได้พอเลือกตำบลอำเภอเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้ตัวมือถือเนี่ยจะทำการ get ค่า location ครับนะครับมีค่าที่ส่วนลองจูดเสร็จแล้วเอาค่าที่ส่วนลองจูดตัวเนี้ยไปทำการ where นะครับกับตัว API ของลองดูครับ แล้วตัว API ของลองดูเนี่ยจะทำการนะครับพ่นค่าว่าตัวตำบลเนี่ยมันตรงกับตำบลที่ คนที่คุณทำการสมัครสมาชิกเนี่ยทำงานอยู่ไหม ถ้าตรงกันคุณก็จะสามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้นั่นเองแบบนี้ คือเขาต้องการป้องกันคืออันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันแบบสไตล์แบบเช็คชื่อเข้าทำงานนะครับ